ไถ่ถอนหุ้นกู้ลงบัญชีไง ไม่จบแค่นี้หรอก ไถ่ถอนหุ้นกู้ เดบิตหุ้นกู้เครดิตเงินสดเหรอ ตาเธอเอียงวะเนี่ย ถามเธอว่า โลกนี้ตอนไถ่ถอน ไถ่ถอนด้วยจำนวนเงินมูลค่าใด เวลาที่เราบริษัทเราออกหุ้นกู้เนี่ยเราอาจจะขายในราคาที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาตามมูลค่าก็ได้ พอถึงวันที่ไถ่ถอนหุ้นกู้ เราลงบัญชีอย่างนี้ แต่ถามว่าแล้วเราจะเอาเงินไปจ่ายกับคนที่เราไถ่ถอนเนี่ยด้วยมูลค่าตามมูลค่าใด มูลค่าที่เราเคยติดเขา มูลค่าปัจจุบันหรือราคาตามมูลค่าหุ้นกู้ หรือราคาใดๆ โอเคค่ะ นะ กำไร สุทธิเนี่ยเท่ากับ หนึ่งแสน บาท อัตราโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไร สุทธิ หลังหัก โบนัส อ่ะ คำนวณมา อยากได้โบนัสก็ให้โบนัสจริงๆแต่คำนวณ คำนวณเป็นตัวเลข ใครอยากดูโบนัสก็ได้ทำอย่างเขาเนี่ย อ่านี่มี มีเครื่องช่วย ใครอยากดูโบนัสเอาเลย โอเคผ่าน ส่วนเกินหรือส่วนลดนั้นเกิดขึ้นมาได้ไง
ราคาตามมูลค่ากับราคาที่แท้จริงต่างกันค่ะ
เป็นไงบ้างกรณีส่วนเกินอะไรมากกว่าอะไรอะไรที่มันมาก
ราคาส่วนเกินคือ ราคาอัตราที่แท้จริงมากกว่าราคาตามมูลค่า
ส่วนเกิน ดอกเบี้ยที่แท้จริงมากกว่าราคาตามมูลค่า ส่วนเกิน ดอกเบี้ยท้องตลาด สูงกว่า ที่บริษัทออกใช่ไหม นี่คือส่วนเกินที่เพื่อนตอบ ถูกป่ะครับ
ถูก
ถูกป่ะส่วนเกินที่ดอกเบี้ยท้องตลาดสูงกว่าดอกเบี้ยที่บริษัทออก
ส่วนเกิน ตัวเองออกออกออก
อ่ะบริษัทกี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทให้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์
ผิดผิดครับผิด
สิบอ่ะ ตลาดให้เท่าไหร่ นี่คือส่วนเกินเหรอ
ผิด
ผิดอีกแล้วเธอตอบอะไรก็ผิดหมดเลยอ่ะดูแล้วตกลงเธอเอายังไงเนี่ย เอาอันนี้ไหมเป็นคำตอบสุดท้ายป่ะจะได้ให้ตอบเลย จะได้กาเลย นี่เป็นคำตอบสุดท้าย อนุชาบอกผิดเธอไม่เชื่อ อนุชาบอกว่าเธอผิดนะเนี่ย
แต่ผม
อนุชาในมือเขามีหนังสือของผมอยู่ เขาบอกว่าผิด
ผมก็อาจารย์เขียนใหม่
เป็นคำตอบสุดท้ายป่ะครับเนี่ยเป็นคำตอบสุดท้ายโอเคผ่าน ชื่ออะไร จันทรวิมล คนต่อไป